ลุยกับช้างศึกที่อุซเบกิสถาน อี พี ที่ ห้า ครับ กลับมาแล้ว วันนี้มาทำอาหารกับเชฟท็อปกัน นอกเหนือจากจะพิทักษ์ปากประตูให้กับทีมชาติไทยแล้วครับ ยังพิทักษ์ปากท้องของเพื่อนร่วมทีมด้วย ห่างหายจากบ้านเกิดไปนานครับ ก็เลยต้องมาลงมือทำอาหารเข้าครัวกันหน่อย และผู้ช่วยก็ไม่ใช่ใครครับ บังรุตอรุษเสนบัตร จอมดึบทีมชาติไทยเหมือนกันนั่นเองครับ เนี่ยครับเริ่มแล้วครับ
ต้มยำที่คุ้นเคย ต้มยำปลาแซลมอน
ต้มยำปลาแซลมอนและเห็ด น่าทานทีเดียวครับ แล้วก็เนี่ยครับ เริ่มแล้วครับ เจียวกระเทียม กลิ่นเริ่มมาครับ หอมๆกันเลย ใส่พริก ก่อนจะตบท้ายด้วยพริกหยวกครับ สร้างสีสันให้กับผัดพริกอันนี้ของเราเนี่ยครับ เชฟท็อปบรรจงมากครับ ลงมือทำอาหารเองเพื่อเพื่อนๆทุกคนครับ การทำอาหารครั้งนี้ครับ ไม่ใช่อะไรครับ ทุกคนคิดถึงรสชาติอันจัดจ้านครับ เนี่ยครับ พอผัดพริกเสร็จแล้วก็เอามาคลุกรวมกับไส้กรอกแล้วก็เนื้อกุ้งที่รวนเมื่อกี้ครับ ออกมาหน้าตาน่ารับประทานจริงครับ แล้วขอบอกเลยว่ารสชาติ อร่อยมากครับ เนี่ยครับ ผักชีต้นหอมครับมาโรยกันหน่อยครับ ผักชีโรยหน้ากันนิดนึง อ่า แล้วก็ข้าวเนี่ยครับเขาหุงเองครับ เพราะว่าข้าวทางโรงแรมออกจะแข็งนิดนึง ตามสไตล์ประเทศเขาครับ พอนำมาเสิร์ฟที่ห้องอาหารของโรงแรมครับเนี่ยครับ เพื่อนๆยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนครับ บังรุดกับเชฟท็อปครับ ก็ต่อคิวมาตักอาหารที่ตัวเองทำครับ ทุกคนมีความสุขครับ ได้กินของรสชาติที่คุ้นเคย ก็เป็นมื้อพักผ่อนนะครับ หลังจากเจอศึกหนักกับบราซิลมา ส่วนลุยกับช้างศึกที่อุซเบกิสถาน อี พี ต่อไปเราจะ นำเสนออะไรนั้น รอติดตามได้เร็วๆนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ